กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกับช่องบ่าวเอื้อชาแนลเด้อ ตอนนี้ก็ขี่รถไถไปหื้อข้าวอยู่นาเอื้อยเนาคือเก่าเนาะ เฮามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ โอ้ย <laughs> เส้นทางที่เฮาสิไปก็ลำบากยากแค้นจักหน่อยเด้อ นี่โชเฟอร์ตีนฟรีเฮา ตีนฟรีเฮาก็คือบ่าวจิ๋วกำลังขับอยู่ทางด้านนี้เนาะ นี่เส้นทางเด้อ กะสิยากจักหน่อยเด้อ เพราะว่าเส้นทางมันสิขลุกขลักขลุกขลัก โอ้ย นาเอื้อยเนาที่เพิ่นซื้อใหม่เนาะ ลายตากะอย่าว่าเด้อ คลิปนี้มันอยู่ในรถไถกะสิยากลำบากจักหน่อย กะสิถ่ายให้เบิ่งว่านี่คือเส้นทางที่สิไปนาเอื้อยอีกท่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสองท่ง ก็คือว่าตอนนี้ฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยนะ บ่าวเอื้อลืมถ่าย มาแต่ขับรถไถอยู่เทิง ขับรถไถลงมาพี้ ก็ลืมถ่ายให้เบิดสุผู้สุคนได้เบิ่ง กะบ่เป็นหยังเนาะ บ่าวเอื้อก็สิมาถ่ายบรรยากาศตอนเก็บข้าวขึ้นรถไว้เพียง เพราะว่าบ่าวจิ๋วกับบ่าวบัวลอยเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่นะตอนนี้นะ กะมื้อนี้มาทั้งหมดมีห้าคันรถเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเมือแล้วสองคัน แต่ตอนนี้มาเก็บพร้อมกันอีกก็คือสามคัน ทั้งหมดก็คือห้าคันนั่นเองเนาะ สองคันเมือก่อนน่ะนะ กะบ่าวเอื้อก็สิพากันไปเก็บอันพอนข้าวขึ้นรถก่อนเด้อ เก็บข้าวขึ้นให้บ่าวบัวลอยอันเลี้ยงก่อนเด้อ บ่าวเอื้อก็สิเก็บขึ้นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขากล้องบ่าวเอื้อบ่ได้เอามานำ เป็นโชเฟอร์ก็ได้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิขับรถไถให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ
อ้าว
เจ้าของเป็นผู้ขับ แต่ว่าลงฮอดคันนาแล้วก็อยู่
อ้าว เฮ็ด เฮ็ด อ้าว
กล้องจำเป็นถ่ายให้พี่น้อง บ่าวจิ๋ว บ่าวเอื้อขับรถไถเมื่อกี้นี่กะเกือบคา ขับรถไถบ่ค่อยแข็ง มันแรงอะนะพี่น้อง กะสิประมาณนี้ละ แต่กะพอขับได้อยู่ ปูๆ ปลาๆ นั่นแหละเนาะ กะพอเฮ็ดได้ เฮ็ดหยังอยู่ เพราะว่าบ่าวเอื้อกะบ่ค่อยได้ขับรถไถ สมัยแต่ยังน้อยก็ได้ คือแบบว่าใหญ่มากะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นะ บ่ค่อยได้แบบว่าเอาหลานเนาะ ก็คือแบบว่าบ่ค่อยได้จับรถทงรถไถ พากันเมื่อยแล้วก็พากันมานั่งพักเซาอยู่ฮ่มเนาะ เด็กๆ ก็มา แม่ปุ้งก็มานำอีก แม่ปุ้งก็ได้ <laughs> แม่ใหญ่แหล่ก็มาเอาลูกๆ หลานๆ อยู่แถวมื้อนี้แหละ แม่ใหญ่แหล่ก็ได้ <sighs> โอ้ หลานก็มานำ เจ๊เนา บ่าวนัน นี่ถ้าผู้ใดอยากเห็นแต่สมัยเด็กน้อยนี่ เปิดหน้ามึงดูหลาย <laughs> นางสาวแต้ม สมัยเด็กน้อย บ่าวเอื้อพาลงเล่นน้ำคางสั่นแก๊กๆๆๆ <laughs> นี่แหละ เอาหลานพอดีแหละพี่น้องเอ้ย หลานกับน้าบ่าวเดี๋ยวสิพอๆ กันเลยตอนนี้นะ อ่ะ เบิ่งในบาดเจ เฮ็ดอีหยังนะ ดึงเอา ดึงเอา
เออ บัดเมือแล้วอย่าลืมจกเด้อ
บัดพามาแล้ว
ผู้จกอยู่คัน
หลานชายเพิ่นสิดึงต้นไม้ขึ้น อึบ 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 ดึง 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 ดึงเอา ดึง
โอ้ย จะรถหัว
ระวังตดแตกเด้อ
เมียไม่ใช่ มึงก็เลยจูงเมือแหละ
สบาย โอ้ย สบายดีป้าลุงเร็ว นิว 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 เออ เห็นบ่บ่าวเจ สบายดีป้าลุงแหละ
โอ้ย เลาะหาอยู่ข้างหน้า
เออ เพิ่นสบายดีป้าลุงเลยพ่อเนาะ หลานชายสองคน อันนั้นก็หลานเขย อันนั้นก็หลานสาว ผู้ยังบ่แล้วอีกทั้งผู้อีก เด็กๆ ก็เล่นกันอยู่ที่ดินทรายนี่แหละ อันนิ้วน่ะเกิบก็บ่ใส่บ่นิ้ว
ใส่มา ระวังมดลิ้นกัดก้นเด้อนะ แม่ใหญ่ใต้ไปเลย นี่ๆๆ มันจะหานิ้วเลยนะ
แม่ใหญ่แหล่มาเอาหลาน
เห็นใกล้กันนั่งอยู่แทะทางตากัน เขาคือบ่ดู
เคยเล่นบ่พี่น้อง พ่อแม่พากันเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แล้วก็พากันมาเล่นขี้ดินทรายจกหนอง ระวังมดลิ้นกัดนะฮัมเด้อ
มดลิ้นนะ
เอาออก เอาออก อันนิ้วขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพู้นนิ้ว มดลิ้นหลายนะ นี่
มดแดง สินั่งอยู่หนอง
พากันเล่นขี้ดินทราย อันนี้บ่าวเจน้อย ถ้าผู้ใดเบิ่งตอนนั้นกับบ่าวเจเพิ่นไปหาเก็บเห็ดนำบ่าวเอื้อ เขาขวดดิน เขาป้านคันพายอยู่นี่ <laughs> ระวังแต่มดนั่นแหละกัด ม่วนบ่เจ พ่อแม่เฮ็ดเวียก ลูกกะเล่นขี้ดินทราย <laughs> มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เบิ่งบ่าวเจเพิ่นกำลังป้าน
บ่เล่น
อย่าไปเฮ็ด มันสิตอด สิตอด มันสิตอด มีความสุขเด้อพี่น้อง เด็กๆกะเล่นขี้ดินขี้ดอนไป ป้านคันพุงคันผายเล่น ปั้นนั่นปั้นนี่เล่น โอ้ บ่าวเจเพิ่นเล่น
เฮ็ดหนองทางนี้ก็ได้
เฮ็ดหนองทางพู้นก็ได้
เฮ็ดหนองทางนี้ก็ได้
<laughs> มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง เด็กๆมาพ้อขี้ดินทราย
แล้วละ
แม่ใหญ่ไปเฮ็ดอีหยังอันนั้นฮะ <laughs> แม่ใหญ่ก็ฮือสิเลาะ <laughs> โอ้ย เปื้อนเบิดแล้วบ่ พากันเล่นขี้ดินทราย มือน่ะนะ เปื้อนเบิดแล้วนะ มือขี้เล็บนะ เมือละล้างดีๆเด้อ เล็บน่ะเด้อ ป้า อีหยังยาย ป้าด เก็บขี้ตกไปดังไฟ
นี่แหละ เอาไม้เด้อมาจุลง
ไปเบิ่งขี้ตก
น่ะอยู่เทิงน่ะ
ใบตองเพิ่นก็ได้ เอายาย ขี้ตก นี่ขี้ตก ขี้ตก มีขี้ตก เอายาย แม่ใหญ่แหละเพิ่นเก็บขี้ตก นี่เด้ นี่ขี้ตก หอมหอม นี่เด้ขี้ตกนี่ มันเหนียวๆได้
แต่กี้น่ะแนวนี้แล้วอีแม่
แต่กี้น่ะพากันอันเก็บเอาแล้วไปเฮ็ดกระบองเนาะ กับใบตองกุงนี่ละห่อ อ่ะยาย
แล้วมีบ่ถุงยาง
นี่ขี้ตก
เอามือบายถุงยาง
ขี้ตกเพิ่นว่านี่ นี่เด้ กองหลอกล่อนอยู่ อันนี้มาเบิ่งกว่า
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
นี่ นี่ขี้ตกนี่ เห็นบ่
เป็นยางไม้ ยางต้นกุงเนาะยายเนาะ ไปจูดไฟ ไปจูดไฟอัน ดังฟืนดังไฟใส่ถ่าน
เฮ็ดหนองฝั่งนี้ไง เฮ็ดหนองฝั่งนี้
เออ มาเล่นอยู่พี้แม่ นิวเอ้ย มาเล่นอยู่พี้มา เออ
มื้อหนึ่งนิวพลาด
เออ นิวพลาดบ่
เจ็บดากล้ม
เจ็บดากล้มเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อีหยัง หาหยัง
หาถุงยาง
หาถุงยาง มันสิมีบ่
เอามา
เก็บขี้ตกมาดังฟืนดังไฟกันเด้อ แม่ใหญ่แหล่ว่านะ
บ่มีถุงยาง
นั่นละ ที่มาบายหน่อยหนึ่ง ต้นน่ะเขาเจ้าว่ามีเนาะ
มี
มันขาย
เอาเสียงคนใส่ยังบอกหมดเทียน
นี่เด้นี่ ยายมึงนี่อันมันถมไว้นะ
พอแล้ว พอแล้ว
ขี้ดินมันถมไว้นะ
เออ กูบอกให้มึงชุลงมา
เด็กๆ ก็พากันมาป่านพายทางฝั่งนี้อีกแล้ว เอ้ย อันนี้เบิ่งแน่นี่อีหยังนี่
ตั้งเกาะมัน
หึ เบิ่งแน่นี่เฮ็ดหยังนี่ เก็บ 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 เก็บมาเบิ่งดู
เดี๋ยวเอาอันนั้นขุด
น่ะ จิ้มมาเบิ่งนี่ อีกอันหนึ่งนี่ นี่
เอาแล้วนี่
จิ้ม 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 อ่ะ มา เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะยังออกเฉย นี่ กะบ่ โอ้ย ยังอ่อน ยังอันนั้นอยู่ได้ยาย ยังเป็นตาแซ่บอยู่
โทรศัพท์จองแล้วก่อน
เด็กๆ นิวเจ เดี๋ยวมาดู <laughs> มาให้ป้าลุงเบิ่งดู <coughs> เห็ดเผาะนี่อ่ะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออ มาเล่นขี้ดินนำนิวเด้อซะ เออ เอาไว้หั่นแหละ บ่เอาดอก เห็ดเผาะ มันน้อยโพด จะมาเฮ็ดอะไรกิน ถิ่มมา <laughs> อ่ะ เล่น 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 เว้าดู มาเล่นขี้ดินนำนิวเด้อซะ
มันแม่นเห็ด มันแม่นขี้ตกอยู่บ่
ป้าลุงบ่เล่น
โอ้ ป้าลุงบ่เล่นบ่ ป้าลุงใหญ่แหละเนาะ
ป้าลุงบ่เล่น
ป้าลุงบ่เล่นแล้ว ป้าลุงใหญ่ละ
นิวเฮ็ด นิวเฮ็ด นิวเฮ็ดทีน่ะ นิวเฮ็ดทีได้
พูดเลย เดี๋ยวสิสู่อันขี้ตกให้คุณยายก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พุ่น ยายเคี่ยวว่าซั่น
อันหนึ่ง
เออ อีกอันหนึ่งบ่ เออ ได้หลายดอกแท้บัดนี้ฮะ
เอาอีกทำไมนะ
นี่ดอกสองดอกนะ
สองดอก
เออ อ่ะ นี่สองดอกนะแล้ว มันเบิดแล้ว ฮะ เอาไว้เนี่ย ชุขี้ตกให้คุณยายกับมึงเนี่ย
มันสิคู่เสียหัวกูยังวะ
โอดโปดเอ็ดเป็ดอยู่ในขี้ตกเนี่ย
เก็บเบิด
เก็บเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เก็บเห็ดเผาะอีกแล้ว
มันใส่ตา
ได้จักดอกแล้วนะ นี่สอง อันนี้ได้สะนี่ สอง สี่ เฮ้ย ได้สี่ดอกแล้ว ในไสหาอีกเบิ่งเด้
เห็ดป่า
บ่มีซ้ำ
บ่มีซ้ำ
เออ มัน
แม่นบ่
แตกแล้ว
มันแตกแล้วอันนั้นน่ะ
อั
นนี้มันเฒ่าแล้ว
บ่เห็นมัน
นี่มันเฒ่า นี่มันเฒ่านี่ เห็ดเผาะเฒ่าแล้ว
ไปหาอีกไป
เบิดแล้ว
เห็ดเลิก
ๆ เห็ดเลิกๆ อีกแล้วน้องเพิ่น มีเทิงพู้น ดึงเฮ็ดหยังเจ๊ ดึงเฮ็ดหยัง <laughs> เสียงเพิ่นดึงเยียะเยียะเยียะอยู่พุ้น <laughs> มาฮอดนี่บ่าวเอื้อก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฮื้อข้าวฮื้อน้ำ แล้วก็มานั่งเซาเมื่อยกับลูกๆ หลานๆ อยู่นี่ล่ะ โอ้ <laughs> นั่งหลานๆ ก็พากันเล่นเนาะ บ่าวเอื้อก็มานั่งเซาเมื่อยจักหน่อย แล้วก็แม่ใหญ่ก็เก็บขี้ตกไปดังฟืนดังไฟ ถือว่าคลิปนี้ก็บ่าวเอื้อก็สิไปแล้วพี่น้อง สบายดี สบายดีแล้วนิว
สบายดี
นบพร้อม นบพร้อม อย่าหันหลังใส่กล้อง หันหน้ามาหาป้าลุงเด้อ นบดู สบายดี ว่า
สบายดี เออ สบายดี
เออ จังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้องสอนเอา ไปละ ไปละ บ๊ายบาย